สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู ชมพู่นะคะ ชมพู่ของบ้านไร่วังพยอม ใบเขากล้าน เหมือนมีตัวอะไรกินนะคะ ปล่อยให้แห้งแล้งมา เป็นเดือนตอนนี้ก็ได้รดน้ำนะคะ1 ครั้งพร้อมกับ ใส่ปุ๋ย ฮอร์โมนไข่นะคะ ลงไป1 ลิตร กับที่โคนด้วยการรดน้ำ ด้วยสายยางนะคะ20 วันต่อมาตอนนี้ ชมพู่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้ เริ่มติดดอกนะคะ เป็นดอกตุมๆเล็กๆนะคะ เต็มทั้งต้นเลยนะคะ ทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ยังเล็กๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะส่องให้ดูข้างบนนะคะ จะไม่ค่อยเห็นแสง นี่ค่ะ จะติดดอกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกกิ่งตุ่มตานะคะ จะมีดอกเต็มหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยมีหมดนะคะ นี่ค่ะ กิ่งห้อยเล็กๆน้อยๆก็มีหมดนะคะ นี่ค่ะ กิ่งโคนต้นยังมีเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มีทุกกิ่งทุกก้านเลยนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามกิ่งใหญ่ๆก็มีนะคะ แทงช่อดอกออกมา ชมพู่พันธุ์นี้ก็คือพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ ปลูกได้ไว้ประมาณ6 ปีนี้แล้วค่ะ ต้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ลำต้นของเขาก็มีดอกนะคะ นี่ค่ะ เต็มทุกกิ่งทุกต้นเลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าได้ทำสำเร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้สนใจมา เป็นปีเลยนะคะ ปล่อยทิ้งร้างเลย ตอนนี้ก็หันกลับมา ทำต่อนะคะ เมื่อครั้งแรกที่บ้านไร่วังพยอมปลูกนะคะ ไม่ได้เคยห่อเลยนะคะ แต่ไม่มีอะไรกวน เก็บขายได้ครั้งแรกเลย ได้20 กิโล พอรุ่นสองต่อมานะคะ ได้50 กิโลโดยที่ไม่ต้องห่อนะคะ พอมาปีหลังนี้แมลงวันทองเยอะ เพราะบ้านไร่วังพยอมได้ปลูกกะเพราขายด้วยนะคะแมลงวันทองไม่รู้ว่ามาแต่ไหน เยอะมากๆ ก็เลยกลายเป็นว่า มาต่อย ลูกของ ชมพู่เสียหายหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บขายเลย นี่ส่วนอันนี้ ออกก่อนนะคะ มีเจ้าของด้วย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ มีเจ้าของเดินด้วย มีทุกกิ่งรอบต้นเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ พุ่มใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งตัดยอดลงนะคะ ปล่อยให้สูงเต็มที่ของเขาเลย บ้านไร่วังพยอมปลูกไว้เพียงแค่ต้นเดียวนะคะ ก็จะใช้สายยางรดน้ำแบบนี้นะคะ คือปล่อยให้ท่วมโคนเลยนะคะ ส่วนตรงนู้นก็เป็น ฝาถังกะลอน200 ลิตรนะคะ เพื่อใส่น้ำไว้ให้ไก่ได้มากินมาคุยตรงนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ใส่ ปุ๋ยลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือน้ำปลาหมักนะคะ จะปล่อยให้เป็นระยะทรงพุ่มนะคะ ไม่ได้ราดรดที่โคนนะคะ การใส่ปุ๋ยของต้นไม้ยืนต้น ไม้ผลนี้ จะไม่ใส่ ลดลงไปที่โคนนะคะ เพราะรากเขาจะแผ่ออกหากินตามแบบนี้นะคะเราก็จะราดรดไปตามแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำในมุมกว้างนะคะ จะทำให้เขาได้กินอาหารเต็มที่จากปุ๋ยที่เราใส่นะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พามาดู ต้นชมพู่ของบ้านไร่วังพยอมที่ได้ลดปุ๋ย คือฮอร์โมนไข่ กับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ